สวัสดีค่ะพี่ๆ วันนี้น้องเฮเดกินกุนเชียงทอดครับ อร่อยไหม อร่อยไหม กุนเชียงทอดที่น้องเฮเดกินวันนี้ เป็นกุนเชียงหมูของฟีฟี่ฟู้ดสูตรต้นตำรับ100 ปีนะคะ ไร้แป้งไร้สารกันบูดสั่งได้ที่ไหน สั่งได้ที่ไหน สั่งได้ที่เพจจัฟฟี่ก๋วยจั๊บญวน โอ้ ไอ อ๋อ ไหนอ้ำอ้ำโชว์ดิอ้ำ อ้ำของโปรดน้องเฮเด น้องเฮเดกับฟัน3ซี่ข้างล่าง2ซี่ข้างบนมาแค่1ทำไมมาแค่1อ่ะโอ้เอาขอบคุณครับขอบคุณค่ะ อ๋อหมามีหม่ำหม่ำนี่ ขอบคุณครับ ครับ นี่อยู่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 นี่ หมามีเห็นลูกกินแล้วหมามีขอกินชิ้นหนึ่งได้ไหม อ๋อ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะลูกนะ อร่อยจังเลยลูกครับ อร่อยอร่อยอร่อย อุ้ย อุ้ย จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ จ้า อ้ำ อ้ำอุ้ย อือหือ จ้าจ้าจ้า อุ้ยอุ้ยหลุดร่วงออกมาเลย ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ <laughs> กินต่อได้อีกเหรอ อร่อยไหมบอกพี่ๆสิ อร่อยไหมบอกพี่ๆสิ ยัมมี่ ยัมมี่ ไปแล้วนะครับ ถ้าอยากกินเหมือนน้องเฮเดย์อย่าลืมสั่งนะครับ กุนเชียงของฟีฟี่ฟู้ด สั่งได้ที่เพจจัฟฟี่ก๋วยจั๊บญวน เย้ ตบมือหน่อย เย้ ขอบคุณพี่ๆก่อน ขอบคุณครับ